อขอเจริญพรญาติโยมนะ สำหรับในการก่อสร้างมหาวิหารเจดีย์พุทธคยาจำลอง สถานที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ของสำนักสงฆ์ราชสีวนารามตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีของเรา ก็แจ้งความคืบหน้านะคุณโยมนะตอนนี้ก็ อาตมาก็ได้ขึ้นมาถ่าย บันทึกวิดีโอให้ญาติโยมได้รับทราบในการดำเนินก่อสร้างตอนนี้ก็ เอาเหล็กขึ้นคาน ขึ้นคานชั้นสองนะ ก็ยังขาดทุนทรัพย์อยู่ก็จะจะก่อสร้าง อ่า เริ่มการก่อสร้างหลังจากวันที่สิบสี่กุมภาไปแล้วก็ประมาณสิบหกกุมภานะโยมนะขึ้น ขึ้นโครงเหล็กไว้แต่ยังไม่สำเร็จยังไม่แล้วเสร็จเพราะว่ายังขาดเหล็กอีกหลายเส้น แล้วก็งบประมาณ จตุปัจจัยที่ญาติโยม ได้ร่วมมา ได้ร่วมทำบุญมากับทางสำนักในการก่อสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองของเรานี้ก็ เนี่ยตามสภาพที่เห็นนะคุณโยมนะ ยัง เหล็กยาวนะช่องบน แล้วก็คาน ความสูง ความสูงตอนนี้พื้นล่างของเราอยู่ที่ เนี่ยพื้นชั้นชั้นแรกเนี่ยเนี่ยอยู่ที่ห้าเมตร ตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธเมตตาที่ว่าเราจะเร่งให้มือ เทพื้นฐานให้เสร็จนะบริเวณนี้เลยนะคุณโยมนะ ความสูงของคานคุณโยมความใหญ่ความกว้างเพื่อความแข็งแรงตรงนี้เหล็กห้านะเหล็กห้าหุน อ่าไม่ใช่ห้าเออเหล็กเหล็กห้าหุน ห้าหุนป้องอ้อยนะนะเนี่ยก็บริเวณเทือกเขา ดีสลักเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ความสูงแค่ห้าเมตรนะโยมนะแต่ว่าจะขึ้นไปอีก จะขึ้นไปอีกเจ็ดชั้นนะ เจ็ดชั้นเนี่ยประมาณเนี่ยสามสิบแปดเมตรทั้งรวมยอดนะ นี่บริเวณภูเขาที่เราอยู่ เรียกว่าเขาดีสลักนะโยมนะตรงนั้นวิหาร พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมอวโลกิเตศวรบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอ่า อ่าไม่ใช่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขอโทษทีคือ ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุจำลองไว้นะโซนนี้ก็บรรยากาศตอนเย็นๆนะได้ขึ้นมาถ่าย ทำบันทึกวิดีโอให้ญาติโยม ได้ดูบรรยากาศก่อนนะตอนนี้เหล็กยังขึ้นไม่หมดแต่ว่า หลังจากทอดพระป่าเสร็จแล้วเราจะขึ้นอีกนะข้างล่างก็ยังเหลือ เหล็กตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะค่อนข้างแพงเส้นละสามร้อยกว่าบาทสามร้อยห้าสิบบาท ก็ต้องก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะโยม นะก็ปัจจัยที่ญาติโยมได้โอนมาร่วมสร้าง คนละบาทสองบาทร้อยบาทพันบาทหนึ่งบาทตามศรัทธานะญาติโยมนะ อาตมาภาพก็จะทำให้แล้วเสร็จตามวัตถุประสงค์เนี่ยตอนนี้ก็ มี กับโยมโยมวิภาหรือว่าโยมรัชกรหมอเพชร แล้วก็ทีมงานช่างพอดีว่าได้หยุดปีใหม่ ก็จะ สิบสี่กุมภาไปแล้วเราก็จะเริ่มสร้างใหม่นะ สิบสี่กุมภาหลังสิบสี่กุมภาประมาณสิบหกกุมภาเนี่ยก็ขออนุโมทนา ในส่วนบุญส่วนกุศลที่ญาติโยมได้ร่วมเป็นเจ้าภาพทุกบาททุกสตางค์นะโยมนะ จะได้ร่วมสร้างกันให้เสร็จ ไม่ใช่ครั้งเดียวโยมต้องจัดทอดทำทำเรื่อยๆร่วมทำบุญเรื่อยๆนะ ตามกำลังศรัทธานะมีน้อยทำน้อยงบประมาณก็ ตีคร่าวๆก็สี่สิบถึงห้าสิบล้าน แต่ตอนนี้เราลงทุนไปแล้วสองล้าน ก็ยังไม่เสร็จปีเดียวนะโยมนะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงมีความสุขความเจริญและก็ในการก่อสร้างให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีสาธุสาธุอนุโมทามิขอเจริญพร